อใครที่จะมาเยี่ยมบ้านแม่ล้อมดาวก็แม่ล้อมดาวก็ ยำวุ้นเส้นโลนะคะยำวุ้นเส้นโลจ้า น่ามาเขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ลวกเสร็จแล้ว นะคะ ก็จะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้แม่ล้อมดาว จะมายำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นอีกแล้วจ้าหมูสับนะคะ แล้วก็มี ลูกชิ้นแม่ล้อมดาวก็เตรียมลวกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะมา เขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะยาวไปเนาะจ้ะเนาะไป นะคะ ใส่ลงไปจ้ามาเขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมากๆเลยนะคะ กะละมังใหญ่เลยจ้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆจ้า แล้วก็มีหัวหอมนะคะหอมใหญ่จ้าใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปจ้าเอาเอา ไม่ขยายกันเนาะ แม่ล้อมดาวก็ใส่ผักกระเฉดเยอะ นะคะเพื่อนๆชิ้นนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะกุ้งค่ะ แม่ล้อมดาว ก็จะยาวไปเนาะจ้ะเนาะทานมากๆเลยนะคะ กะละมังใหญ่เลยจ้า ลวกเสร็จแล้ว นะคะ ก็จะมาเขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะน้อง มาทานบ้านแม่ล้อมดาวด้วยจ้าเด้อน่าทานมากๆเลยจ้า หมูสับนะคะ แล้วก็มี ลูกชิ้นแม่ล้อมดาวก็เตรียมลวกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้วผักกระเฉดซึ่งลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบายนะคะยาวเกินไปนะคะสวัสดีค่ะตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้วคะ ครอบครัวแม่ล้อมดาวถ้ากินยำวุ้นเส้นก็จะกินยำวุ้นเส้นอย่างเดียวเนาะ ข้าวก็จะไม่กินกันนะคะเพื่อนๆข้าวผักกระเฉดซึ่งลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่าเทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เทลงไปเลย อ๋อแล้วก็มีผักกระเฉดด้วยนะคะ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มี ซึ่งก็จะน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ผักกระเฉดไม่มาเขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะน้อง มาทานบ้านแม่ล้อมดาวด้วยจ้ะเด้อน่าทานมากๆเลยจ้า แค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบายนะคะยาวเกินไปนะคะสวัสดีค่ะ มา เขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ข้าวก็ไม่กินกันนะคะ รสเด็ดจ้า รสเด็ดนะคะ ลวกเสร็จแล้ว นะคะ ก็จะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปจ้า แค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบายนะคะยาวเกินไปนะคะสวัสดีค่ะตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้วมา เขาเขาให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้แม่ล้อมดาว จะมายำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นอีกแล้วจ้าผักกระเฉดซึ่งลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมเนาะเพื่อนๆว่าน่าทานไหมคะ มาทานกับแม่ล้อมดาวเด้อ รสเด็ดจ้า รสเด็ดนะคะเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีหัวหอมนะคะหอมใหญ่จ้าใส่ลง ก็จะยาวไปเนาะจ้ะเนาะผักกระเฉดซึ่งลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่งก็จะน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ผักกระเฉดไม่ ข้าวก็ไม่กินกันนะคะ ชิ้นนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะกุ้งค่ะ แม่ล้อมดาว ก็จะยาวไปเนาะจ้ะเนาะ ชิ้นนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะกุ้งค่ะ แม่ล้อมดาว ข้าวก็ไม่กินกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะก็จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็ต้น ตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้ว ก็จะยาวไปเนาะจ้ะเนาะ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มี รสเด็ดจ้ารสเด็ดนะคะตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้วไปนะคะ ใส่ลงไปจ้าตั้งโอนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ กี่นาทีแล้วค่ะ ครอบครัวแม่ล้อมดาวถ้ากินยำวุ้นเส้นก็จะกินยำวุ้นเส้นอย่างเดียวเนาะ ข้าวก็จะไม่กินกันนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบายนะคะยาวเกินไปนะคะสวัสดีค่ะ น้ำยำรสเด็ดฝีมือแม่ล้อมดาวเองนะคะแม่ล้อมดาวก็ได้ปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่จ้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีหัวหอมนะคะหอมใหญ่จ้าใส่ลงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีหัวหอมนะคะหอมใหญ่จ้าใส่ลงเอาเออ ไม่ขยายกันเนาะ แม่ล้อมดาวก็ใส่ผักกระเฉดเยอะ นะคะเพื่อนๆถ้าผักกระเฉดซึ่งลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มี ตั้งโอนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ